สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกของแคคตัสอีกตัวหนึ่งที่สวนมุมเกษตรนะคะวัน เอ่อ ต้นนี้เขาชื่อส้มแฟนต้านะคะ วันนี้สีเขาอาจจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาบานฟอร์มเขาก็ถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ มุมเกษตรขอดมนิดนึงว่ามีกลิ่นหอมไหมนะคะ เขาไม่มีกลิ่นหอมนะคะสำหรับส้มแฟนต้าต้นนี้นะคะ เอ่อ สีเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ เอ่อ ริ้ว ริ้วของเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ สวยมาก สีเหมือนแฟนต้าจริงๆนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ กลีบดอกเขาเยอะนะคะ กลีบเยอะ กลีบแน่นนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตรงกลางของเขาจะเป็นสีเขียวสว่างออกมาไล่สีมาเป็นสีเหลืองนะคะ ทำให้ ทำให้สีของเขาเนี่ยโดดเด่นมากนะคะ ดอกเขาก็ใหญ่มากด้วยนะคะ แต่ว่าดอกนี้เนี่ยเป็นอีกดอกหนึ่งที่สีเขาไม่ ไม่ค่อยเข้มนะคะ แล้วก็ เอิ่ม เลยดูเขาไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ ไม่ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าสีไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ แต่ปกติรอบที่ผ่านๆมาเขาบานเนี่ยสีเขาจะเข้มมากนะคะสำหรับส้มแฟนต้านะคะ เรามาดูข้างๆของเขานะคะ มุมข้างๆของเขาเนี่ยจะ เอ่อ เป็นลักษณะนี้นะ เป็นเหมือนโลบีเวียทั่วๆไปก้านยาวนะคะ แล้วก็หัวของเขานะคะ ก็เป็นสีเขียวอ่อนนะสำหรับส้มแฟนต้านะคะ เขาไม่ได้เป็นสีเขียวเข้มออกดำนะ เขาจะเป็นสีเขียว ไม่ใช่เขียวเหลืองนะ เป็นเขียวอ่อนแบบสวยมากอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ ถ้าใครที่กำลังหาไม้สีส้มนะคะ แคคตัสดอกสีส้มแล้วก็กลีบเยอะๆนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ส้มแฟนต้านะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมารู้จักแคคตัสตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะหามาสะสมได้ มุมเกษตรก็ขายหน่ออยู่นะคะ หน่อละ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ แล้วแต่ขนาดแล้วก็แล้วแต่ไซส์ของเขาด้วยนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของส้มแฟนต้าแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ